ฮกกี่โภชนา ร้านจีนอยู่มาห้าสิบปีแล้ว คนไม่เคยมาเขาเรียกว่าเขาวงกต เขาเด่นดังเรื่องห่านพะโล้น้ำแกงเนี่ยสามสิบปีไม่มีเปลี่ยนและกับข้าวที่ลุงไม่เคยพลาดเลยคือ
ไม่เคยเปลี่ยนครับ เก้งผัดขึ้นช่าย
เฮ้ยแก้งแก้งกินได้อะ
เก้ง ปิงทะเลน้ำแดง
บอกเลยทำยากเลย สูตรโบราณแต้จิ๋วแท้ๆก่อนไปก็ช่วยลุงหน่อยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเคาะกระดิ่งติดตามลุงเดี๋ยวเราไปที่ร้านกันเลยฮกกี่ไป เราเดินทางมาเนี่ยนะที่บรรทัดทองซอยนี้ครับจุฬาสามสิบสี่ถ้าถ้าเราเดินทางด้วยสาธารณะนะฮะมา เอ็ม อาร์ ที มาขึ้นที่สถานีสามย่านแล้วเดินมาเรื่อยๆจนถึงตลาดสามย่านแล้วก็มาเจอป้ายจุฬาสามสิบสี่นี่ครับร้านอยู่ตรงนั้นเลยเป็นร้านจีนซ่อนตัวอยู่ในแวดวงของร้านสมัยใหม่วัยรุ่นคือร้านฮกกี่โภชนาป้ายยังเก่าแก่อยู่ขนาดนั้นเขาเด่นดังเรื่องห่านพะโล้ซึ่งห่านพะโล้ของเขาถือว่าเป็นหนึ่งในกรุงเทพมหานครก็ว่าได้นะและอย่างการกินห่านเนี่ยนะฮะในบ้านเราเนี่ยถือว่ามีราคาสูงเป็นที่นิยมของคนเอเชียไม่ว่าคนไทยคนจีนพอเอ่ยคำว่าห่านเนี่ยถือว่าห่านเนี่ยเป็นระดับภัตตาคารหรูหราหากินได้ไม่ง่ายในเมืองไทยร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ว่าขายห่านในระดับมีชื่อของเมืองไทยครับซึ่งบอกเลยร้านนี้เขาไม่ได้มีชื่อแค่ห่านเท่านั้นเขามีชื่ออย่างคือขนมไถ่เท้ากล้วยหรือขนมที่ทำจากหัวผักกาดเป็นอาหารว่างของคนจีนอีกอย่างหนึ่งแล้วร้านนี้เขาทำออกมาอย่างนี้เป็นจานเอกของร้านเขาครับแล้วเราพอมาเห็นตู้อย่างนี้นะแล้วเรามาดูชื่อป้ายหน้าร้านนี้ร้านเขาจะใช้ชื่อสองชื่อแต่ชื่อไทยเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าวิวัฒน์โภชนาแต่จีนเขาเรียกเป็นฮกกี่เรียกว่าฮกกี่นี่ติดปากแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับไป อ้าวสวัสดีครับนี่ครับ
สวัสดีครับ ดีครับลุงอ้วน
นี่เลยเจออาเฮียแล้วซึ่งบอกเลยว่าลุงอ่ะกินที่นี่มาไม่ต่ำกว่าสามสี่สิบปีเหมือนกันนะร้านเนี่ยมันยังไงฮะมันมันมัน
เราเปิดมาที่เนี่ยห้าสิบปีแล้ว
ห้าสิบปีอยู่ตรงนี้นะ
ห้าสิบปีเนี่ยเพิ่งได้รับรางวัลแจกจากทางจุฬาเปิดห้าสิบปีจุฬาครับ
อธิบายนิดหนึ่งตรงเนี้ยเป็นแอเรียของที่ทรัพย์สินจุฬาทั้งนั้นร้านที่เนี่ยนะมันโด่งดังจากครั้งแรกเลยเป็นอะไรเมนู
ทรัพย์สินจุฬา เป็นคือห่านพะโล้เลยครับ
ห่านพะโล้ครับ
อันนี้เมื่อก่อนเนี่ยเราขายหายแต่ห่านพะโล้อย่างเดียว
ขายแต่ห่านพะโล้อย่างเดียวแล้วตอนนี้ยังมีต้มไหมครับ
มีครับเดี๋ยวพาลุงอ้วนไปดูครับจะโชว์ให้ดูครับ
อ้าว
ห่านดิบๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
นี่อย่างนี้กี่โลเนี่ยเฮีย โลกว่า
สี่โลครับสี่โลกว่า
สี่โลต้องเลือกพันธุ์ต้องมีอะไรไหม
มีครับอันนี้เป็นห่านพันธุ์ของไทยต้องเป็นห่านตัวเมีย
ห่านตัวเมีย
เพราะเนื้อมันจะนุ่ม
เนื้อจะนุ่มกว่า
ถ้าเป็นห่านตัวผู้เนี่ยมันเนื้อมันจะแข็ง
เนื้อจะแข็งกว่า
ต้มไปไม่อร่อย
คัดมาเลย
เราล้างมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอันนี้เราก็เตรียมลงหม้อโอเค
ครับ โอ้โห หม้อใหญ่อย่างนี้เลยเราต้มได้กี่ตัวฮะ
ต้มได้ ยี่สิบตัวครับ
ยี่สิบตัวเลย
ยี่สิบตัวเลยครับ
อย่างนี้ถามจริงๆสูตรเดิมกันไหมคนจีนที่ว่าน้ำเนี่ยไม่เปลี่ยนกันสิบสิบปีเลย
ไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเริ่มร้านเนี่ยคือพ่อตาผม
อ่า
แกเป็นคนซัวเถาอันนี้คือสูตรห่านพะโล้แต้จิ๋วเลยครับ
หาดแต้จิ๋วสูตรแต้จิ๋วสัวเถาเลย
ใช่ครับ ซัวเถาเลยครับใช่ครับ
และไอ้น้ำแกงเนี่ยผมไปกี่ที่กี่ที่ก็สามสิบปียี่สิบปีไม่มีเปลี่ยน
ไม่เคยเปลี่ยนครับมีแต่เติม
มีแต่เติม
แล้วก็เอาพวกเครื่องพะโล้ออกพวกโป๊ยกักอะไรพวกนี้เอาออกหลายๆอย่างเนี่ยเอาออก
เอาออกก็เพิ่มใหม่
เพิ่มใหม่
มันสูตรโบราณมันเป็นอย่างนี้ทั่วโลกแล้วบางคนถามว่าไม่เสียมันจะเสียได้ยังไงเขาเดือดอย่างนี้ทุกวันน่ะ
ทุกวันใช่
เออมันเลยจะไม่เสียเราลงอย่างนี้เลย
ลงเลยลงเลยตัวหนึ่งใช้เวลาต้มประมาณห้าสิบนาทีครับ
ห้าสิบนาที
แล้วเราก็ปล่อยให้มันละอุอยู่ในนี้อีกสักยี่สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย
ยี่สิบนาทีต้มสุกแล้วแล้วก็ปล่อยให้ละอุใช่ไหมฮะ
โอ้ครับใช่ครับมันจะอร่อยมากเลยอยู่ที่เครื่องยาจีนแล้วก็เครื่องพะโล้
คือสูตรใครสูตรมัน
ใช่ครับสูตรไอ้ขุดมัน
ในหม้อเนี่ยมันเป็นวิธีทำและก็สูตรดั้งเดิมมาจากต้นตำรับที่ซัวเถาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับดูหม้อความเก่าแก่ของมันนะครับ
โอเคอันนี้ก็คือตัวนี้ที่ ผ่านการต้มมาห้าสิบนาทีแล้วก็ปล่อยละอุเรียบร้อยแล้ว
ต้มไว้ก่อนละ ใช่ครับใช่ครับ
พร้อมสับพร้อมเสิร์ฟพร้อมเข้าปากแล้วหอมไม่อวบใหญ่เบ้อเร่อเลยซึ่งอันนี้บอกเลยฮกกี่เนี่ยถ้าลุงมานะก็จะสั่งเนื้อจานหนึ่งคอจานหนึ่งแล้วก็กับข้าวที่ลุงไม่เคยพลาดเลยคือเก้งผัดขึ้นช่ายอส่วนอีเมผัดแฮมเสี่ยงจีผัดกระเทียมขาห่านอบหมี่ที่ลุงนึกออกมีเท่านี้เดี๋ยวจะกินตามเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมีอะไรไปดูอัปเดตกันข้างในอีกทีไป
ใช่ครับ นี่ ใช่ ขาห่านนะ ไปเลยครับ
ตรงนี้คือที่แรกเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นร้านแรกเลยครับ
ที่ สี่ห้าสิบปีที่แล้ว
สี่ห้าสิบปีที่แล้วครับ
ร้านแรกเลยตรงนี้ฮะแต่บอกตรงๆร้านเขาเนี่ย ยอกย้อนเดี๋ยวเฮียพาไป
ได้เลยครับแล้ว
ไปนี่คือห้องแรกกี่ปีแล้วตอนนี้
ใช่ครับ ห้าสิบปีแล้วครับ
ห้าสิบปี
ห้าสิบกว่าปีแล้วครับห้องแรก
ตู้เตอร์อะไรทุกอย่างแบบนี้หมดเลย บอกนิดนึงนะถ้าใครมาบางทีบอกมานัดมาฮกกี่บางทีหลงนะเพราะเขามีต้องหกห้อง
หกห้องสองซอยระหว่างซอยสามสี่ซอยสาม
อ๋อซอยทะลุกันอันนั้นเฮียพาไปดูเขาวงกตกัน
ซอยทะลุกัน ได้เลยครับ
นี่นะฮะมันเป็นครัวทั้งห้องเลยใช่ไหม
ใช่ครับครัวเราจะใหญ่เปิดโล่งไปเลยครับ
เปิดโล่งไปอย่างนี้เลย ติดกับอีกซอยหนึ่งเลยนะฮะนี่พอมาถึงในครัวแล้วเนี่ยเฮียจะทำอะไรให้ผมดูบ้างเนี่ย
เออ ได้เลยครับเดี๋ยวจะทำอาหารหลายอย่างให้ลุงอ้วนดูหน่อย
งั้นก่อนจะทำเดี๋ยวขอเดินดูก่อนบางคนไม่เคยมาเหมือนลุงเนี่ยแต่ก่อนมาเนี่ยลุงเข้าหลังออกหน้างงไปหมดเขาเรียกว่าเขาวงกตพอเราออกมาจากครัวปุ๊บเนี่ยเลี้ยวซ้ายเห็นไหมตรงนี้เป็นซอยนะแต่มีสะพานเชื่อมข้างบนก็เป็นห้องอาหารอีกเหมือนกันนะฮะข้างมาเดี๋ยวตามไปดูนี่มาดูห้องนี้มา อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง
ใช่
ซึ่งอยู่อีกซอยหนึ่งนะซอยติดกันแต่เราไม่ได้กินห้องนี้เขาก็มีคนจองอยู่แล้วตอนนี้ไปท่านเฮียไปดูมันมีบันไดขึ้นไปข้างบนอีก
ใช่ครับ โอเค
มันก็เป็นบรรยากาศจีนโบราณจริงนี่ก็อีกห้องหนึ่งเป็นสะพานก็เดินเข้าไปอีกห้องหนึ่งนี่ครับสะพานที่ตะกี้ลุงชี้ให้ดู เรามาดูตรงนี้ อันนี้ก็เป็นห้องส่วนตัวนะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นห้องส่วนตัว
แบบโบราณเลยดูตัวหนังสือสิสี่เอ็ดสี่สองสี่สามเนี่ย อ่าเนี่ย เหมือนอยู่เมืองจีนเลยแอร์รุ่นนี้ยังมีอยู่เลยเห็นไหม เขาเรียกแอร์ window ยังมีอยู่เลย ใครจองห้องไหนสี่เอ็ดสี่สองสี่สามเมื่อไหมฮะเหมาะสำหรับคนจีนที่มาโต๊ะแชร์กับมาที่นี่นะห้องส่วนตัวตรงนี้เลยครับยังไม่หมดเดี๋ยวลุงพาไปอีกห้องหนึ่ง หลงแล้วว่ะไปไหนแล้วไปดูดิ
นี่ครับ
อ๋อหลงแล้วเลยออกมา
<laughs>
พอกลับมาตรงนี้ก็คือนี่ครัว
กินกันครับ
โอ้ที่ไกลๆนู่นที่ต้มห่าน อันนี้ก็เป็นห้องอีกห้องหนึ่งที่ยินอยู่ริมถนนอีกซอยนึงครับสองซอยติดกันแบบนี้เลยโอ้ยเดินแล้วหลงเพราะฉะนั้นบอกเลย ใครมาฮกกี่โทรถามญาติก่อนว่าอยู่ส่วนไหนของฮกกี่เพราะหลงจริงๆมันเป็นบรรยากาศเก่าแก่แบบนั้นจริงๆนะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราลุยครัวกันอีกทีไป
โอเค
เมนูแรกเฮียจะทำอะไรกินนี่
เป็นที่นี่ครับเก้งผัดขึ้นช่าย
เฮ้ย เก้นเก้นเก้นกินได้อะ
เก้ง ตอนนี้กลายเป็นเนื้อแพะแล้วลุง
โอ้
เนื้อแพะครับ
สมัยก่อนที่รุ่นลุงกินน่ะเก้งเขายังไม่ได้เป็นสัตว์สงวนแต่ตอนนี้เขาเป็นแล้วแต่ที่ร้านเขาก็เอาเป็นเนื้อแพะแทนนะอันนี้เป็นเนื้อแพะนะแต่เขาเพียงมันได้เปลี่ยนชื่อเท่านั้นเองเพราะว่า
ใช่ครับ ครับ
texture เก้งกับแพะมันใกล้เคียงกันอันนี้เป็นเนื้อแพะนะฮะ นี่ผัดกันร้อนๆอย่างนี้เลยแล้วสูตรพวกนี้เฮียมาจากแต้จิ๋วเลย
ใช่ครับมาจากซัวเถาเลยครับพ่อตาเนี่ยเขาเป็นกุ๊กมาจากที่โน่นเลยครับ
หรือเถ่าชิ่วมาจากแต้จิ๋วนะไม่ได้เพิ่งมาหัดทำในเมืองไทย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่แต่เพราะฉะนั้นมันเป็นสูตรต้นตำรับแต้จิ๋วจริงๆเลยครับ
ครับผม
มันเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยที่กินมาตั้งยุคแรกๆเลยคือเจ้าตัว เก้งเอ้ยแพะ ผัดขึ้นช่ายครับ เมนูนี่อะไรเนี่ยเห็นแวบๆเนี่ยเฮีย
ปิงทะเลน้ำแดงตอนนี้มันหากินยากมากนะครับ
ปิงเนี่ยนะบอกเลยโคตรทำยากเลยต้องไปแช่ต้องไปขูดต้องไปเอาไส้ข้างในออกกว่าจะให้มันสะอาดเพราะว่าปลิงเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ว่ากินทุกอย่างในท้องทะเล
ใช่ ต้อง ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้เฮียจะให้ทำอะไร
ทำทำน้ำแดงครับ
ทำน้ำแดงสูตรโบราณแบบคนจีนแต้จิ๋วเลย
ใช่เลยครับ
อันนี้ขนาดเราทำกรรมวิธีนี้เราต้องมาลวกก่อน
ลวกก่อนครับ
สุกแล้วลวกให้มันเด้งนะอันนี้เราใส่กุ้งแฮมแปะกล้วยทุกอย่างมาลวกสุกก่อนนะ
ลวกเสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำแดงนะครับ
อันนี้ก็เป็นกรรมวิธีทำเหมือนเหมือนกับตีแป้งเหมือนกับพวกน้ำแดงนะ
สีแป้งใช่ครับ
หอมมากเลยหอมแบบหอมน้ำแดงอันนี้ถือว่าเป็นเมนูแบบ
โดบเลยครับ
โดบเลยใช่ไหม
<laughs>
โดบนะโดบอันนี้มันเป็นปิงทะเลเรียกว่ากินแล้วไม่รู้ละอืมลองดู หมี่ซั่วนี่นะเป็นเมนูคนจีนเรียกว่าเป็นเมนูมงคลเลยเป็นความเชื่อของเขาว่าคนจีนอายุยืดยาวอะไรต่างๆนั่นนะอันนี้เป็นความเชื่อของคนเลยนะฮะ
ใช่ครับ อายุยืนใช่ครับ
เป็นจานหลักของของบ้านคนจีนเลยในเวลาไหว้เจ้านะฮะที่ก็ใส่ไก่ก็ได้ใส่หมูก็ได้อะไรก็ได้แต่ที่นี่เป็นมี
ครับ แฮมก็ได้ครับ แฮมก็ได้ครับ ทีเด็ดของเราเนี่ยต้องผัดให้มีกลิ่นกระทะครับ
หอมกลิ่นกระทะเลยครับ อืมมันมีกลิ่นกระทะขึ้นมาเลยนะฮะมาเราดูทั้งสามเมนูก็พอแล้วเขาทำอะไรเดี๋ยวเราไปรอกินกันที่โต๊ะเลยครับ
ใช่ครับ
จานแรกลูกมานะไม่เคยพลาดเลยเก้งผัดขึ้นช่ายแต่ตอนนี้ไม่ใช่เก้งและมันเป็นเนื้อแพะเขาเอามาผัดขึ้นช่ายซึ่งบอกเลยว่าจานนี้เป็นจานเด่นอร่อยเพราะว่าเนื้อมันจะนุ่มหอมกินทีไรทีไรแล้วข้าวเปลืองทุกทีเลยครับ รสชาติก็เหมือนเดิมเลยกินทีไรแล้วเจริญอาหารทำให้เปลืองข้าวมันความนุ่มของเนื้อแพะตัวซอสนี่หอมเค็มหวานกลิ่นของขิงกลิ่นของขึ้นช่ายมันรวมเข้าไปอยู่ในปากเลยอร่อยครับเนื้อแพะเนี่ยทำออกมาแล้วทุกชนิดเนี่ยเราไม่ใช่หมายถึงว่าเอาเนื้อสดๆมาทำมันต้องผ่านกรรมวิธีในการทำให้มันนุ่มในความเป็นเนื้อแพะของเขาแล้วก็ต้องหั่นให้ชิ้นกำลังดีหมักให้กำลังดีถึงได้เข้ากันได้รสชาติแบบนี้มันไม่ได้ทำง่ายๆมันต้องมีกรรมวิธีของแต่ละร้านเขาแล้วก็เนี่ยมาพระเอกของเราถ้ามาฮกเกต้องสั่งทุกโต๊ะก็คือเนื้อห่านครับแต่เขาเห็นหน้าลุงเนี่ยก็แถมตูดมาให้ทุกครั้งบอกเลยว่าห่านที่นี่นุ่มและเป็นสไตล์ซัวเถาแท้ๆเลย อืมนุ่มจริงๆพะโล้ก็หอมนั่นเป็นสูตรของซัวเถาแท้ๆอากงเขาเป็นเท่าชิ่วมาจากซัวเถาเลยแล้วก็มาเปิดร้านในเมืองไทยครับเรียกว่าเป็นร้านอาหารที่เป็นหนึ่งในตองอูของกรุงเทพอีกร้านหนึ่งเลยครับลุงข้องใจอย่างอยากจะรู้ว่าไอ้คอห่านเนี่ยสมัยก่อนนะบอกตรงเลยถูกมาก เขาขายคอสิบยี่สิบสมัยก่อนนะแต่ตีนเนี่ยโคตรแพงเลยอย่างห่านนะตัวใหญ่ๆพร้อมหัวนะแต่ก่อนสิบยี่สิบแต่ตีนไปห้าหกสิบบาทไม่เข้าใจเหมือนกันทุกครั้งลุงก็จะสั่งคอห่านเพราะอะไรลุงเป็นคนชอบกินความเป็นพะโล้ของเขากับความเป็นหนังของเขาแล้วมีกระดูกให้แทะกินเพลินมาทุกครั้งสั่งทุกครั้งเนื้อหนึ่งคอหนึ่งแบบนี้เลยเมื่อกี้ถามเฮียเขาคอหนึ่งยี่สิบบาทเองส่วนตีนคู่ละสองร้อยเป็นยังไงล่ะมันแตกต่างไหม และอันนี้ก็เป็น signature ที่ว่าเก่าแก่ของเขาเลยก็เป็นหมี่เตี๋ยวผัดแบบสไตล์ฮ่องกงทุกทีจะใส่แฮมแต่ที่นี่เขามาเป็นกุ้งหอมกระทะมากๆเลยเนี่ย อืมผัดออกมาได้ดีมากเลยเส้นไม่แข็งฉ่ำน้ำซอสได้กลิ่นของความเป็นกลิ่นกระทะเด็ดจริงๆเลยหมี่เตี๋ยวมันจะยืดยาวเป็นมงคลกับชีวิตเรียกว่าคนจีนเขาถือว่าเป็นเคล็ดอีกอย่างในการกินหมี่เตี๋ยวครับอันนี้เป็นเมนูเด็ดของที่ร้านเลยคือผัดโป๊ยเซียนซึ่งโป๊ยเซียนเนี่ยเขาจะองค์ประกอบเขาเยอะพวกเครื่องในใส่ปลาหมึกเสี่ยงจีกุ้งปลาหมึกแห้งต่างๆนั้นนะเอามาผัดแบบนี้เรียกว่าเด็ดเลยจานนี้มันเป็นเมนูดั้งเดิมของจีนแต้จิ๋วครับรสชาติของเขาคือความหอมของการผัดที่ใส่ซอสของเขา แล้วอันเนี้ยทีเด็ดของเขาเลยคือปลานึ่งซีอิ๊วความสำคัญของเขาคือปลาต้องสดซีอิ๊วต้องหอมแต่สำหรับซีอิ๊วที่นี่ลุงถือว่าเด็ดขาดครับซีอิ๊วที่นี่หอมอร่อยอืมอันนี้ชัดเจนเลยลุงกินซีอิ๊วที่นี่แล้วนึกถึงเมืองจีนเลยยังไงอย่างนั้นเลยครับมีความเข้มข้นแล้วก็หอมแต่ไม่ได้เค็มโดดนะมันเข้มปลาเนื้อสดมากแล้วก็อร่อยส่วนอันนี้ไงใครๆก็ถวิลหาแล้วก็เป็นสูตรของเขาเลยคือปลิงทะเลน้ำแดงครับนี่เลยครับตัวปลิงทะเลจานนี้ในวงการอาหารจีนถือว่าเป็นยาโดปชั้นดีราคาเขาช่างสูงซึ่งเครื่องเขาที่นี่เขาใช้เป็นแฮมเป็นกุ้งเป็นเห็ดหอมแล้วก็มีแปะก๊วยนะฮะอย่างที่ลุงบอกตัวปลิงเนี่ยฮะมันทำยากลุงเคยทำแล้วทำโคตรยากเลยจะต้องแช่น้ำบางทีเป็นอาทิตย์กว่าจะได้กินกว่าจะแล่กว่าจะต้มกว่าจะต้มอู้วุ่นวายซื้อกินเอาดีที่สุดแล้วปลิงที่นี่หนา ดีมากแล้วก็อร่อยกับน้ำแดงรสชาติดีครับ texture มันจะเป็นวุ้นๆเหมือนกินวุ้นแข็งหนึบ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 เข้าไปในปากเหมือนกินเยลลี่แบบแข็งที่เคี้ยวได้นั่นแหละคือปลิงทะเลที่ดีส่วนอันนี้ก็อย่างหนึ่งใครๆร้านไหนก็มีแต่ลุงจะชอบอส่วนที่มันไม่ได้ใส่แป้งเยอะแยะแต่ที่นี่ดูแล้วมีความชุ่มฉ่ำเหมือนไข่ข้นประมาณอย่างนั้นลองกินแบบนี้เลย อืมรสชาติดีมากเลยผมชอบการทำก็ส่วนเนี้ยต้องใช้ฝีมือเพราะมัน overcook เกินไปหอยนางรมมันจะแข็งกระด้างแต่นี่กัดเป็นน้ำฉ่ำๆตัวไข่ก็ไม่แข็งตัวแป้งก็ไม่แข็งทุกอย่างเข้ากันได้ดีมาก อันนี้ก็คือเป็นขนมผักกาดเมนูเด่นของฮกกี่เขาเลยครับวางขายอยู่หน้าร้านเนี่ยนะนึ่งเอาไว้เป็นลูกๆแล้วเราเอามาทอดใส่อีกทีนึงนี่เลยครับ อืม อร่อยอ่ะนี่น่าเขาถึงวางขายอยู่หน้าร้านแบบเป็นจานเด่นของเขาที่นี่ขนมหัวผักกาดซึ่งเขาใช้ใช้เท้าเนี่ยไปขยำส่วนผสมแล้วก็ไปนึ่งแล้วไปทอดออกมาอย่างนี้อร่อยเลยซึ่งบอกเลยว่าเป็นเมนูโบราณอย่างเลยส่วนอันนี้ทีเด็ดของเขาคือเป็นขาห่านอบหมี่ครับ นี่เลยครับนี่เลย อืม เส้นบะหมี่ที่นี่เหนียวนุ่มและคลุกออกมาแล้วรสชาติได้ดีมากส่วนตัวตัวขาห่านเนี่ยเรียกว่าตุ๋นจนนุ่มเปื่อยรูดปื๊ดได้เลยครับ ส่วนอันเนี้ยเป็นปอบเปี๊ยะทอดอาเฮียบอกว่าสูตรนี้มาจากซัวเถาเลยครับเขาเรียกชูเปี๊ยะซึ่งเป็นห่อเป็นไส้โดยเฉพาะของเขาเลยเรามากินกันดูนี้อืม ไส้เผือกหน่อไม้หมูสับอยู่ข้างในนี่กินเข้าไปแล้วอบอวลกรอบหอมอร่อยอยู่ในปากเลย วันนี้ลุงพามาร้านเก่าแก่อีกร้านหนึ่งเป็นตำนานของความเป็นบรรทัดทองเลยเรียกว่าถ้ายุคนี้ตอนนี้บรรทัดทองร้านอาหารเยอะขนาดไหนก็แล้วแต่แต่ฮกกี่นี่เก๋ากึกเปิดมานานมากห้าหกสิบปีแล้วแล้วก็ยังยงอยู่อยู่ตรงนี้ถือว่าเป็นอาหารจีนรุ่นแรกๆที่เจ้าของร้านหรือรุ่นอากงนั้นเป็นเชฟมาจากซัวเถาโดยตรงสูตรโบราณแต้จิ๋วแท้ๆส่วนความเป็นห่านพะโล้ในยุคจักรของเมืองไทยร้านนี้ถือว่าเป็นหนึ่งอีกร้านหนึ่งที่ไม่ควรพลาดแล้วก็ยังมีอาหารโบราณหลากหลายที่ลุงกินมามากกว่าสามสิบปีสำหรับร้านนี้เพราะฉะนั้นฮกกี่แวะมา ลองดูครับจุฬาซอยสามสิบสี่หรือขึ้นจาก เอ็ม อาร์ ที สามย่านเดินมาจุฬาสามสิบสี่เจอแน่ฮกกี่ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้หน่อยละกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเคาะกระดิ่งให้ลุงตามลุงมาเยอะๆและใครมีร้านใหม่ร้านเก่าร้านอร่อยร้านอะไรบอกมาเดี๋ยวลุงจะตามไปกินครับ